สวัสดีครับวันนี้คามิวมากินไอติมผีเสื้อให้ดูนะ
นี่ดอเลย
อ่า อร่อยจังเลย เมื่อเช้าคามิวกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว ลืมถ่ายเอาไว้เลยนะ นะลุงนะ อันนี้มากินอีกครึ่งหนึ่งนะ คามิวถือเป็นแล้วนะ ไม่ให้มันหกนะลูกนะ แต่ต้องคว่ำเอาไว้แบบนี้
โอนี่
เออ เดี๋ยวมันจะหกใส่มือเลย ห้ามหงาย ต้องคว่ำเอาไว้อย่างนี้ตลอดเลย
กามา นี่ นี่โอนี่
ใช่ หกเต็มโต๊ะหมดเลยเมื่อกี้นี้ แต่ตอนนี้คามิวไม่ทำหกแล้ว เพราะคามิวกินเป็นแล้ว อ่า จับเป็นแล้วครับ ยำยำยำ <laughs>
ตาจิจู
อ่า กระดาษทิชชู่ ถ้ามันอร่อยขนาดนั้นเลยอ่ะ เนาะ
เจอ
เจอคืออะไรอ่ะ
เจอ
เจอคืออะไรอ่ะ อร่อยไหม พูดด้วย
เจอ
อร่อยอ่ะ สดชื่นหน่อย